ะะฟ้าค่ะวันนี้นะคะฟ้ามีสิ่งดีๆมาแนะนําค่ะก็คือไส้กรอง Speedmate ไส้กรองนี้เขาดียังไงแล้ววันนี้เราจะมาทําอะไรกันบ้างตามฟ้ามาเลยค่ะไส้กรอง Speedmate ไส้กรองนำเข้ายอดขายดีอันดับหนึ่งจากเกาหลีเป็น OE แท้ติดรถยนต์ชั้นนําด้วยแถมยังมีวาวบพาสที่จะช่วยในยามที่ไส้กรองของเราเนี่ยอุดต เนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะและขอบอกว่าวาวไบพัส wow! wow! ตัวนี้นะคะทำจากวัสดุเทฟลอนซึ่งไม่เก่อให้เกิดสนิมแน่นอนค่ะ <Yeah. S 1> อะเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังได้รับมาตรฐานกระบ,บวนการผลิต ISO 9001และ14001ค่ะหน้าที่ของไส้กรองน้ำมันเครื่องช่วยดักจับสิ่งทสกกระรก,รกเช่นฝุ่นพงข่มาจากการเผาไหม้และเศษโลหะเล็กๆจากการเสรียดสี ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์อันเนื่องมาจากสิ่งสกรปรกที่ปะปนมาในน้ำมันเครื่องค่ะอะและอย่าลืมนะคะควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องทุกๆ1 0 0 0 0มนกิโลเมตรนะวันนี้ฟ้าจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องสปีดเมทจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะเปิดฝาที่เติมน้ำมันเครื่องออกพร้อมดึงเหล็กวัดใช้ประแจพรอมบล็อกช่วยถอด ไขไส้กรองน้ำมันเครื่องเดิมออกแต่ต้องระวังน้ำมันที่ค้างอยู่ในกรองด้วยนะคะข้อควรแนะนําไม่ควรเปลี่ยนไส้กรองตอนที่น้ำมันเครื่องยังร้อนอยู่และควรหาภาชนะมารองรับเพื่อไม่ให้หกเลอะเทอะด้วยค่ะหลังจากนั้นให้หมุนไส้กรองใหม่เข้าไปแทนโดยไม่ต้องใช้ประแจนะคะแต่ต้องระวังค่ะอย่าหมุนให้แน่นหรือรวมเกินไป เราะอาจจะทําให้น้ํามันเครื่องรั่วได้ค่ะก็ก็ก็เห็นไหมล่ะคขาว่าง,ง่ายเดียวเปลี่ยนไส้กรองรถยนต์ครั้งหน้านึกถึงสปนะีดเมทสปีดเมดไส้กรองรถยนต์ยอดขายอันดับหนึ่งจาก